นี่ เมี่ยงคำ
แมงวันก็มีจ้ะ
เมี่ยงคำหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงเจ้า มันแป๋งเป๋นกำเป๋นกำ อันนี้ไม้ 10 บาทนะแม่เนาะ เจ้า ไม้ 10 บาท ใส่ 20 บาท อันนี้มันใส่หยังวะ อันนี้มันฮ้องบะป๊าวแล้วเนาะ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอ้อย ใส่เกลือนิดหน่อยเท่านั้นแหละ ที่ใส่กะปิอันนี้เจ้า
อร่อย
ท้องฟ้ามันเข้าท่า
สมุนไพร
ท้องฟ้ามันมาเข้าท่าแล้วก็กลัวลมมา
ไป เมี่ยงคำหน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงเจ้านี่เนาะ มีขิง ตะไคร้ มะนาว ถั่ว หอมเนาะ ใผมักพ่องเจ้า น้ำอ้อยมักขนาดเลย เมี่ยงคำ นี่มันต้องไปก๋านห่อเองอะ เปิ้นห่อเอง สบาย ของเต้าน่ะ